เล่นสนุกไหมคะ ไม่ไม่อย่าแย่งน้อง
มีสิทธิ์นะเพราะว่าคือให้กิน
เฮ้ยมาได้ไงวะเนี่ย สู่ห้าร้อย subscribe เล่นสนุกไหมคะ ไม่ไม่อย่าแย่งน้อง ใช่ไม่แย่งน้องโอ้ฟูกุน้องรัก
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ได้ไหม
อย่ามาแย่งน้อง
ทำไมอ่ะ
โอ้ของเล่นของฟูกุฟูกุเกิดมาได้แป๊บเดียวเองฟูจินเกิดมาเยอะแล้วไปเล่นของไป
โอ้โห พี่ลำเอียงรักน้องเก่าเอ้ยรักน้องใหม่มากกว่าเก่าโอ้โหเชิญ
ฟูขาเล่นกับฮิยุไหม อย่ามาเล่นกับเฮียจินออกไป
โอ้ยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
กูขาอย่าไปเล่นกับเฮียจินเลยเล่นกับเฮียยุดีกว่า
นี่ ขับรถไหม
อย่าไปเล่นกับเฮียจินอย่าไปเล่นกับเฮียจินเลยอย่าเล่นกับเฮียจินไปเล่นใกล้ๆไปเล่นใกล้ๆของเล่นของฟุกุไม่ใช่ของเล่นของจินออกไป
ไปกันได้ เอาไป
ใช่ ออกไป
ทำไมเฮียถึงสอนน้องให้ให้ให้เป็นคนแบบนี้เนี่ยโอ้โหนิสัยไม่ดีเลยเชอะ
ฟุกุอย่าไปเล่นกับเฮียจินเอารถบัสมานี่ให้ฟุกุเล่นคนเดียว
ไม่
เอามาให้ฟุกุเล่นคนเดียว
เล่นอยู่อ่ะ
มาเล่นด้วยกันดีกว่านะฟุกุใช่เราเล่นรถบัสด้วยกันดีกว่าบึ้นบึ้น
โอ้ที่ได้อ่ะแล้วก็นั่นเล่นกับน้องสนุกอยู่เลยเฮียอย่างนี้อีกแล้ว
ฟุกุขาไม่ต้องไปเล่นกับเฮียจินหรอกเล่นกับเฮียยุดีกว่า เฮ้ยฟูจินทำไมของเล่นรกแบบนี้เก็บเลย
เอาก็น้องเล่นอ่ะ
ไม่ได้เก็บ
โอ้
น้องกูอยากเก็บนะคะเดี๋ยวเหนื่อยเก็บ
โอ้เก็บก็ได้
เก็บเลยนี่เก็บใส่กล่องนี้เลย
เฮ้ยน้องเป็นคนกระจายแล้วจีน่ะเป็นคนเอามาให้น้องเล่นด้วยนะเฮีย กันเก็บสิ
ได้ฟุกุเนี่ยยังเล็กอยู่เลยฟูจินน่ะโตแล้วฟุกุยังเด็กอยู่เลยให้ฟุกุเก็บไม่ได้ต้องให้ฟูจินเก็บคนเดียว
เอียงรักน้องไม่เท่ากันชิชะโชชิเชะเชะเชะ
สนุกไหม มีไอ้นี้ด้วยนะ เอาไหม ชนกันชนกัน
อืมอร่อย
นี่ โอ้ฟุกุไม่กินอันนี้นะแต่ยุมีขนมมาให้เอาไหม เก็บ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 
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ฟุกุกายุเนี่ยเอามาจากเขาใหญ่เลยนะฟุกุอยากกินไหมรับรองว่าอร่อยแน่นอนเอาเลยไหม ไปเดี๋ยวช่วยเก็บก่อนดีกว่าที่กินนี่เก็บไม่หมดนี่เดี๋ยววันหลังยุจะไปตีกินเลย
เลยได้ไหมไม่ไม่
ไม่ได้นี่เนี่ยมันมีอยู่แค่สองชิ้นแล้วแล้วเฮียกินไปแล้วสองชิ้นเพราะการชิมเนี่ยอยู่มันมียาพิษเดี๋ยวฟุกุกินแล้วมันไม่ดีใช่ไหม ใช่ยูชิมไปแล้วอร่อย
ยังน้องน้องอยู่กันชี้ชาชาชูเชีย
ยูเป็นสีฟ้านะคะ
เอาไว้ไอ้นี่มันกินสามชิ้นเลยเว้ย
แล้วทำไมจะกินสามชิ้นแล้วมันทำไม
ไอ้นี่มันกินสามชิ้นเลยเว้ย เดี๋ยวก็ให้น้องอิ่มอิ่มนะเฮียกินทำไมอ่ะ
อืมอร่อย
ทำไมอ่ะไม่เข้าใจเหตุผลเลย อร่อยไหม ยังไม่ได้กินเลยวันนี้ นอกกล่องเลยพี่ไม่ใช่ไหนก็ กินสีฟ้าเหมือนยิ้มได้เกลือ อ้าวนี่เรา
ฟูจินเอาปลาสลิดไปไม่มีประโยชน์เอาไปเลยเอ้ยมีประโยชน์ มีประโยชน์เอาไปเลยพอดีคำด้วยนี่ไม่ต้องไปแย่งของอร่อยจากน้องเอาไปปลาสลิด นี่เอาไป
ปลาสลิดเหรอ อันนี้มันจะไปอิ่มได้ยังไงมันเป็นของยายใช่ไหม ว้า ไม่ ตัวอีเจเล่นด้วย นี่มัน ตะก้นเตสะ
ไม่ได้ของน้องให้น้องเล่น
ไม่เล่นไม่ได้ ชี้ชอบของเล่นกินหมดเลยกินมีสิทธิ์นะเอาละคือให้กิน
ฟูจินแบ่งน้องเล่นบ้างสิน้องเป็นผู้หญิงก็ต้องได้เล่นเหมือนกัน
ตุ๊กตาไม่ดีกับน้องน้องผู้หญิงเผื่อน้องโตขึ้นมาน้องอาจจะไปทำไม่ได้นะ
ให้น้องเล่นไปเถอะได้มีจินตนาการโอ๊ยพูดมากไปไป
พี่ลำไทย โอ้โหที่เชื่อนะพี่ลำไทยอ่ะ พี่ลำเอียงอ่ะโอ้ชี้โชช้าชี้โชโชโชไปลำไทยดีกว่ามีประโยชน์กว่าอีก โอ้รักน้องไม่เท่ากันเลย โอ๊ยเจ็บ มานี่เลย เฮ้ยนี่มาซื้อของกินนี่
โอ้ สนุกไหมคะ
โอ้ โอ้ เจ็บ เฮ้ยให้เราเล่นได้ไงนี่มันซื้อฟูจิแล้วนะฟุกุฟุกุฟุกุ
จะทำไมให้น้องเล่นแล้วมันจะทำไม
นี่มันจะขาดน้องเล่นไม่เป็นน้องยังอ่านหนังสือไม่ออกเลยนี่กูเอาอะไร
เนี่ย
ไอ้ไหน
ไม่เป็นไรอย่างน้อยฟูกุก็เล่นได้เพราะว่ามันคือหนังสือ
เห็นไหม
ฟูกุเปิดเร็วเปิดเร็วมีไดโนเสาร์ออกมาลูกมีไดโนเสาร์หรือเปล่า ไม่มีไม่มีไหม ไม่มีด้วยนี่ไงไดโนเสาร์
นี่มันสมุดเล่นโปรของเราเลยให้น้องเล่นนี่ยังไงเนี่ยเฮ้ย รักพี่รักน้องไม่เท่ากัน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  ทาสีทีนี้ทาสี
ไดโนเสาร์
ทาสี ทาสี ทาสีไม่ใช่แล้วที่ทาตัวหรือไม่ใช่ไม่ใช่ที่ทาไม่ใช่ทาสี ใช่ไม่ใช่ทาสีใช่ผู้กูใช่ไหมคะ ไม่ใช่ชื่ออะไรอ่ะ ไม่ชื่ออะไรอ่ะ ทาอะไรอ่ะ
พารามัตตุงตุงแตง
ทำไมจะถึงเป็นคนแบบนี้ตัวหามีดีกว่า ฮัลโหลมี อ่าไม่ดีเลย อ๋ออ๋อผิดด้าน ฮัลโหลครับ
ครับฟูจิน
เฮียรักน้องไม่เท่ากันอ่ะเฮียรังแกจีนอ่ะแล้วเฮียก็ไม่ให้จีนเล่นของเล่นด้วย
อ้าวเหรอลูกทำไมล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เฮียให้น้องกินแต่ของอร่อยแต่ให้จีนกินแค่ปลาสลิด
อ้าวแล้วของเล่นล่ะลูกแบ่งกันเล่นหรือเปล่า
ของเล่นก็จีนก็แบ่งน้องแต่น้องก็แบ่งจีนแต่เฮียขัดขวางอ่ะ
เหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามีกลับไปสั่งสอนเฮียให้นะครับ
ขอบคุณครับ เฮียเสร็จแน่เดี๋ยวมีกลับมาเฮียได้โดนดุเล่นเกมต่อดีกว่า
อะไรอะไรกันมีอะไรกันเนี่ยฟูจินโทรหามามิมามิรีบกลับบ้านมาเลยมีอะไรกันลูก ฟูจินลูกเป็นยังไงคะไหนเฮียแกล้งเหรอวันเนี้ยไหนทำไมเฮียรักน้องไม่เท่ากันอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมามิต้องไปสอนเฮียนะคะ
ครับ
นี่ฟูยุฟูยุต้องรักน้องเท่ากันนะลูกสงสารฟูจินถึงแม้ว่าฟูกุเพิ่งจะเกิดมาใหม่แต่ตอนที่ไม่มีฟูกุฟูยุเล่นกับใคร
ฟูจิน
ฟูยุใช่ฟูยุก็เล่นกับฟูจินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฟูยุก็ต้องนึกถึงตอนที่เล่นกับฟูจินแล้วมีความสุขลูกก็ต้องรักน้องให้เท่ากันเข้าใจไหมครับลูก
ครับครับแบบนี้จริงด้วยถ้าไม่มีฟูจินใครจะเปิดการ์ดกับเฮียใครจะเล่นเกมกับเฮียขอโทษนะฟูจิน
เฮียสำนึกไหมนะที่มีสอนเฮีย
มาแล้วจินจ้าเฮียขอโทษนะจ้าจินจ้าเฮียขอโทษนะจ้าจ้าจินจ้าให้อภัยเฮียด้วยนะจ้า นะครับเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอัตมาเฮ้ก็อย่าลืมชุดโกโกวาเฮ้ก็อย่าลืมปวดหัวเป็น
เอาที่ได้ผมมาใส่
ก็นะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
กดแชร์
กด
กดไลค์
กด
กดแช่ง
โอ้โหหน้าตับ ตรง
กดตามติด
ก็นะครับผมก็จบกันแล้วนะครับผมก็นะครับผมก็นะก็นะครับผมก็นะครับ ก็นะครับผมบ๊ายบายเพื่อนๆกันด้วยนะอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมกด
ไลค์
แม่
กดไลค์กดแช่ง
กดแช่งกด subscribe กันด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้วย
นอนเล็ก